ผงครีมชีสของดีมี่ที่เขาเขียนว่ารสชีสเข้มข้นเนี่ยมันไม่เกินจริงเลยค่ะ มันไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย เดี๋ยวเอามาผสมแค่น้ำนะ แล้วก็เอามาราดไอติมเกล็ดหิมะโกโก้กับชาไทย โอ้โห มันแบบมันเข้ากันนะเดี๋ยวเอาผงครีมชีส 200 กรัมนะคะ แล้วก็เราจะผสมน้ำ ซึ่งน้ำที่ผสมก็จะเป็นน้ำที่แบบแช่เย็นจัด แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำแข็งด้วย มันจะรวมน้ำแข็งแล้วอยู่ที่ 300 ml ค่ะ เขาบอกว่าถ้าจะผสมครีมชีสนี่ก็ทุกอย่างมันต้องเย็นใช่ไหมไออ่างผสมนี่เดี๋ยวก็แช่เย็นมานะ แล้วก็เริ่มแรกเราก็คนๆก่อนนะคะ นี่คือการตีครีมชีสครั้งแรกนะเดี๋ยวอยากลองทำครีมชีสเพราะว่าได้ทำโกโก้เกล็ดหิมะกับชาไทยเกล็ดหิมะมาใช่ไหมแล้วทีนี้เดี๋ยวก็อยากจะให้ลูกค้าเอาไปขายเป็นเมนูเกล็ดหิมะครีมชีสทีนี้ก่อนจะปล่อยให้ลูกค้าเราก็ต้องมาลองชิมก่อนใช่ไหมว่าแบบไอติมที่เราทำมาแล้วเนี่ยเวลาผสมกับครีมชีสแล้วมันจะเข้ากันหรือเปล่า
แล้วลูกค้าที่มาซื้อไอติมที่ร้านเราใช่ไหมส่วนใหญ่เขาก็จะรับไปขายต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูด้วยว่าส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันได้แล้วแล้วราคาเนี่ยมันไปต่อได้หรือเปล่า
ซึ่งอัตราส่วนที่จะใช้ผสมในคลิปนี้ค่ะมันโอเคเลยทั้งในเรื่องของต้นทุนแล้วก็เรื่องของรสชาติ ความเค็มๆนัวๆของชีสมันเข้ากันดีกับความหวานของไอติมของที่ร้านความเหนียวหนืดของครีมชีสเนี่ยถ้าใครชอบให้มันเหนียวกว่านี้ก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ มันจะหนืดขึ้นส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากเลยแค่ผงกับน้ำเดี๋ยวรอเดี๋ยวทำป้ายเสร็จจะมาจัดเป็นชุดเปิดร้านให้นะคะเปิดเทอมนี้ต้องขายดีแน่นอนกดติดตามไว้นะ